สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องหมวยลี่ก็จัดเตรียมรถครอบครัวขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่งนะคะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะ น้องหมวยก็จะมีส่วนลดพิเศษนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทมามอบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่สนใจคันนี้เลยค่ะ วันนี้น้องหมวยอยู่กับรถ Ford รุ่นนี้เลยนะคะ กับ Ford Everest Titanium Plus Bi Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ สีที่นำมารีวิวและมาจัดโปรโมชั่นนะคะ จะเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยนะคะ กับส่วนลดพิเศษค่ะถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหารถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ เป็น Everest Titanium Plus รุ่นนี้อยู่เนี่ยต้องติดตามชมไว้ให้ดีเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์โทรน้องหมวยทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องหมวยจะพาไปรับชมนะคะ กับรถ Everest Titanium Plus คันนี้กันนะคะ ว่ามีออปชันอะไรมาจากโรงงานบ้างนะคะ แล้วก็มีตรงไหนน่าสนใจกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็อยู่กับรถรุ่นนี้เลยนะคะ Ford Everest Titanium Plus Bi Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ สีที่นำมาจัดโปรโมชั่นแล้วก็มารีวิวนะคะ จะเป็นสีเทาดำ สีควันบุหรี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีที่ขายดีมากๆด้วยนะคะสำหรับรุ่น Everest Titanium Plus Bi Turbo สี่คูณสอง นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับการตกแต่งการดีไซน์นะคะ เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะนะคะ กระจังหน้าเขาก็จะเป็นรูระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ ไฟด้านหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาพร้อมกับไฟ Daylight Time C-Cam แอล อี ดี มีมาให้ครบเรียบร้อย รวมไปถึงไฟตัดหมอกนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ การตกแต่งของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นขอบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ และด้านหน้า Everest Titanium Plus สี่คูณสอง คันนี้ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ถึง สี่ จุดเลยค่ะ ช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรวจจับคนเดินข้ามถนนถนน ช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ รวมไปถึงการเบรกอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ และสำหรับด้านล่างนะคะ ก็มาพร้อมกับห่วงลากจูงถึง สอง ห่วงเลยนะคะสำหรับชายกันชนด้านล่างเขาก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกับสีตัวรถได้อย่างหล่อลงตัวมากๆค่ะ กล้องหน้ารถมีมาให้อยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัว Euro โฟร์ นะคะ ก็ยังมีตัวที่ปัดที่ล้างน้ำที่ล้างเลนกล้องให้อยู่นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ คันนี้จะเป็น Everest Titanium Plus Bi-Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง เป็นตัว Euro โฟร์ นะคะ ก็สามารถติดต่อหาน้องหมวยลี่ได้เลย มาชมด้านข้างกันบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ จะเป็นหูกระจก มือจับแล้วก็ตัวไบเทอร์โบนะคะ เขาจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถค่ะนะคะ มาดูกันที่ยางล้อแม็กกันบ้างนะคะ ลายล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้ค่ะ สีดำตัดบรอนซ์เงินเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้ยางกู๊ดเยียร์นะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ล้อแม็กหล่อๆแบบนี้ให้เลย เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ก็มีตัวอักษรไทเทเนียมนะคะ ติดอยู่ข้างประตูคนขับ แล้วฝั่งตรงข้ามคนขับนะคะ บ่งบอกชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างเขาจะดีไซน์เป็น two-tone แบบนี้ค่ะ สีดำตัดบรอนซ์เงินนะคะ มีแถบกันลื่นให้เรียบร้อยค่ะ ขึ้นลงได้ง่ายรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับหูกระจกเขานะคะ ก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้วนะคะ ข้างล่างก็จะมีไฟส่องสว่างเวลาเปิดประตูลงจากรถด้วยนะคะ จะเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าค่ะ หูกระจกของ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มองทัศนวิสัยได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการเตือนไฟสปอร์ตด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ เวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างนะคะ ก็จะมาแจ้งเตือนที่หูกระจกทางซ้ายและขวาเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของราวหลังคาที่ติดมาให้นะคะ เพิ่มความหล่อความเท่ให้กับตัวรถนะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ สปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังค่ะ แล้วก็สำหรับประตูท้ายเขาจะดีไซน์เป็นสีดำเงาตัดกับสีตัวรถนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คันนี้ก็มีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สำหรับด้านท้ายของเจ้า Ford Everest Titanium Plus สี่คูณสอง คันนี้ก็หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นมากๆนะคะ แล้วก็มีตัวอักษร Everest อยู่ตรงคาดกับประตูท้ายนะคะ กล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เขาจะไปแสดงผลบนหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่เห็นได้ชัดเจน มีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยด้วยนะคะ สำหรับฝาท้ายกระบะนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Titanium Plus บ่งบอกชื่อรุ่นนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ มีเตือนกันชน มีเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ถึง สี่ จุด ช่วยเตือนกันชนขณะถอยจอดนะคะ หรือออกจากช่องจอดนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ในรุ่นของ Everest Titanium Plus Bi-Turbo สี่คูณสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็จะเป็นระบบ Kick Sensor นะคะ ใช้ขาเตะแบบนี้นะคะ ก็จะเปิดขึ้นมานะคะ อันนี้คือข้อดีของโฉมปี ยี่สิบสี่ ค่ะ ลูกค้ายังมีระบบ Kick Sensor อำนวยความสะดวกนะคะ ใช้ขาเตะก็ทำการเปิดฝาท้ายกับฝาท้ายรถได้เลยนะคะ แล้วก็การตั้งค่านะคะ สมมติว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมคะ ฝาท้ายกระโปรงเนี่ยอาจจะสูงไปเวลาลูกค้าปิดนะคะ ลูกค้าสามารถดึงตรงนี้นะคะ มาใน ระยะที่ลูกค้าเอื้อมถึงได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดตรงนี้ค้างค่ะ ค้างจนจะได้ยินเสียงภายในรถดังตี๊ดนะคะ พอดังตี๊ดแล้วเราก็ปล่อยมือได้นะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า วิค่ะ เสร็จแล้วกดปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดดูนะคะว่าพอเปิดออกมาแล้วมันจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะ อันนี้เราใช้ขาเตะนะคะ นี่มันก็จะอยู่ในระดับที่เราตั้งค่าไว้นั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการจะยกเลิก ให้กลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ง่ายๆเพียงแค่ผลักขึ้นค่ะ ผลักนี้ขึ้นไปนะคะ จะฝืนนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็กด ปิดได้เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ง่ายๆนะคะสำหรับฝาท้ายของเจ้า Everest Titanium Plus Bi-Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง รุ่นนี้นะคะ ดูรวมๆแล้วรอบคันหล่อทุกจุดหล่อทุกมุมเลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้ก็ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะคะ ได้ออปชั่น Euro โฟร์ นะคะที่ครบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมภายในกันค่ะ รับชมภายในกันต่อเลยนะคะอ่ะสำหรับกุญแจในรุ่น Everest Titanium Plus หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ มี สั่งการเปิดปิดฝาท้ายได้ล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถได้จากรีโมทอันเดียวเองนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆค่ะ เป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ มีกุญแจอยู่ในกระเป๋าไม่ต้องล้วงออกมาให้เสียเวลานะคะ เพียงแค่ทำการสอดแบบนี้นะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ หรือเวลาลงจากรถต้องการล็อกรถลูกค้าแค่แตะ แค่นี้เองนะคะ ก็จะล็อกแล้วเนาะเป็นออปชันที่ใช้งานง่ายๆนะคะ อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้ามากๆสำหรับภายในนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เป็น ดำๆแบบนี้นะคะ ดูดุดันมาก แล้วก็หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะเต็มหกเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ แสดงผลเป็นดิจิตอลนะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้แสดงผลกล้องมองรอบคันสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แบบไร้สายเลยค่ะ ดู Google Map ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ปรับอากาศนะคะ ปรับแอร์ ปรับแยกซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะ ถัดลงมานะคะจะเป็น ช่องเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี และ Type C นะคะ Wireless Charger มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด มีบวกลบตรงนี้ได้เลยนะคะทำให้ลูกค้าสนุกกับการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนกลางจะมีที่วางแก้วสองใบนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ มีช่องใส่เหรียญแล้วก็มีปุ่มโหมดการขับขี่นะคะ เวลาลูกค้าจะเลือกโหมดการขับขี่ ในรุ่นนี้จะมีถึงสี่โหมดด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีปกติประหยัดนะคะ แล้วก็ ลากพ่วง แล้วก็ถนนลื่นนะคะ สี่โหมดนี้จะอยู่ในรุ่น Everest Titanium Plus Bi-Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่เบาะนะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะทำความดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าแปดทิศทางเลยค่ะนะคะ คู่หน้านะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าสำหรับด้านบนนะคะ ก็จะเป็น Panoramic Moonroof นะคะ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดสามารถเปิดรับลมบรรยากาศได้เต็มที่เลยนะคะ มาดูแบบมาดูเบาะแถวสองกันบ้างค่ะ สำหรับเบาะแถวสองนะคะ เขาให้ความกว้าง ขวางมากๆ ให้ความกว้างโปร่งนั่งโล่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันทั้งสามแถวเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่พักแขนนะคะ จะมีเชือกลูกค้าดึงขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมา จะมีที่พักแขนแล้วก็จะมี แอบไว้ด้วยที่วางแก้วนะคะสำหรับเบาะแถวสอง ถ้าไม่ใช้ก็เลื่อนเก็บแบบนี้ค่ะ นะคะ ไปดูแถวสามกันต่อนะคะ วิธีการขึ้นนะคะ อ่ะสำหรับเบาะแถวสองนะคะ สามารถปรับเอนเบาะได้ไหม ปรับเอนเบาะได้ค่ะ เวลาปรับเอนเบาะนะคะ เราจะใช้ ปรับตรงนี้นะคะ สามารถเอนเอนมาข้างหน้าหรือเอนไปข้างหลังได้เพิ่มนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะขึ้น ไปนั่งแถวสามให้ลูกค้าดึงสลักตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ดึงสลักตรงนี้แล้วก็ดันมาข้างหน้าค่ะ นี่เบาะจะปรับไปเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศาทำให้เวลาเราก้าวขึ้นนะคะ ก็สามารถจับได้ด้วยนะคะ แล้วก็แถวสามเขาเนี่ยก็ สามารถนั่งได้จริงนะคะ เขาไม่ติดจนเกินไปนะคะ ก็คนตัวเล็กๆค่ะ สามารถนั่งได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่านะคะ สำหรับเบาะแถวสามนะคะ จะเป็น ปรับแล้วก็ปรับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะแบ่งโซนเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ พับราบไปกับตัวด้านหน้าตัวรถเลยนะคะทำให้คุณลูกค้าขนสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเวลาจะดึงขึ้นก็แค่กดซ้ำไปที่เดิมนะคะ นี่ค่ะ เบาะแถวสามก็จะ กลับมาที่เดิม แบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Ford Everest Titanium Plus Bi-Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสี่ รุ่นนี้กับสีเทาดำแบบนี้ถูกใจคุณลูกค้าอยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาเน้นย้ำโปรโมชั่นแล้วก็ราคากันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะสำหรับเจ้า Ford Everest Titanium Plus Bi-Turbo สิบ เอ ที สี่คูณสอง สีเทาดำคันนี้นะคะ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ น้องหมวยจัดส่วนลดพิเศษให้เลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ หรือแอดไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ส่วนพี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยลี่ด้วยนะคะ สงสัยตรงไหนหรือมีอะไรแนะนำหมวยเพิ่มสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ